ไม่ต้องวางดาว ไม่ต้องใช้หลักประกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู ลูกค้าคูโบต้าท่านไหนมีแผนที่จะซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานไหมคะ ไม่ต้องวางดาว ไม่ต้องใช้หลักประกัน ช่วยลดภาระเงินก้อน ผ่อนรายเดือน สูงสุดถึง 24 เดือน เลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิก ผานพรวน โรตารี่ เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกมัน เครื่องฝังปุ๋ย เครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้า หรือเครื่องสางใบอ้อย เอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้เพียงแค่สำเนาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านอย่างละ 2 ชุด สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะคะ ไม่ว่าจะโทร 042-378211 090-193-0098 หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู คลิปหน้ามีโปรดีๆมาบอกต่ออีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ